สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ย้ายบ่ออีกแล้วครับ กลับมาบ่อที่เปิดเอาไว้ตอนแรก ตอนที่เจ้าก้านยาวกับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ช่วยกันแต่งทางขึ้น ผลสุดท้ายสู้ไม่ไหว ดินมันเปียกเกินครับ เละไปหมด ก็เลยอพยพหนีไปลงบ่ออื่นก่อน กลับมารอบนี้ แห้งแก่งนะครับ สบายแล้ว นี่ฮะ สบายครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็น ธรรมดาบ่อมันมีอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ทางด้านซ้ายมือ เจ้าของก็เลยขยายให้เต็มพื้นที่ฮะ มารอบนี้ก็สบายอยู่ครับ แต่ก็ยังมีเป็นบางจุดที่ยังเปียกยังชื้นอยู่ แต่มันก็แห้งกว่ารอบที่แล้วเยอะครับ รอบที่แล้วนี่บืนมาก สู้จนไม่ไหวฮะ จนต้องถอยหนี มารอบนี้สบายฮะ ที่นี่มีขุมทรัพย์นะคะ ขุมทรัพย์ครับ ยังกองเอาไว้ฮะ ใครสั่งก็ตักเอาไปขาย ยังไม่มีก็กองเอาไว้ฮะตอนเริ่มเปิดบ่อนี่น้ำในบ่อทางด้านนี้เต็มเลยนะ เต็มปริเลยฮะ แต่ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีในการสูบน้ำออก เพื่อให้น้ำ เพื่อให้พื้นตรงเนี้ยที่ดินอมน้ำได้ซึมไหลลงไปครับ มันจะได้แห้งเร็วๆ ผลสุดท้ายก็เป็นไปอย่างที่คิดครับ น้ำก็ซึมลงไปฮะ ได้เร็ว ถ้าไม่สูบน้ำให้มันแห้งนะ โอ้ย กว่าจะแห้งช้านานครับตรงที่เจ้าก้านยาวขุดก็ยังมีความชื้นอยู่ฮะ นี่ลูกรอง เอ้ย ลูกลังขุมทรัพย์ อาจารย์ทุยมากองเอาไว้ฮะ วันนี้ก็ได้ไปแปดเที่ยวแล้ว พอได้ค่ากับข้าวแล้ว แล้วแต่คนสั่งฮะ บ่อลูกนี้สงสัย อีกนานกว่าจะจบ กว่าจะเสร็จเพราะว่าต้องใช้เวลานานครับ บ่อมันใหญ่มาก ใช้เวลานาน รอบเดียวคงจะไม่เสร็จแล้วครับ ต้องหลายรอบฮะ คงจะได้เห็นบ่อนี้กันหลายๆรอบครับ อ่ะ คันนี้ก็ หัวหน้าแม็กครับ หัวหน้าแม็ก ชื่อเดียวกับคนขับรถไถเลย เป็นทีมงานหกล้อดั้มที่มาอยู่ฤดูกาลนี้กับผมครับปีนี้หกล้อดั้มมาอยู่กับผมสองคันครับ หัวหน้าแม็กกับหัวหน้าแจ็ค อืมสระแอะแจ๊ะเหมือนกันเลยฮะ แม็กกับแจ็คครับ มาอยู่ด้วยกันครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ อย่าให้ตักคันนี้เสร็จก่อน บ่อลูกนี้ก็เปรียบเสมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ มีหลายเส้นซะเหลือเกินฮะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเส้นไหนชอบเส้นไหนฮะ บางคนก็ชอบเส้นลูกรัง บางคนก็ชอบเส้นหน้าดินฮะ บางคนก็ชอบดินดานครับ แล้วแต่ฮะ เอ๊ะ นี่ก็เป็นหน้าดินนะกองเอาไว้ฮะ คนไหนสั่งก็หน้าดิน มีหมดบ่อลูกนี้ เปรียบเสมือนเจ้าก้านยาวนี่ขายก๋วยเตี๋ยวครับบ่อนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันเลย เนี่ย ตรงนี้ยังเปียกอยู่เลยนะ ยังมีความชื้นอยู่เลยนี่ เนี่ยขยายให้เป็นบ่อเดียวกันเลยฮะเดิมทีมันมีแค่ฝั่งซ้ายมือฝั่งเดียว นี่ขยายไปเลยมองอย่างนี้เห็นได้ชัดเลยว่า เห็นได้ชัดเลยว่าชั้นดินชั้นลูกรังชั้นดินดานฮะมองถ้ามองด้านด้านนี้นะ จะเห็นหมดเลย มีครบทุกเส้นครับบ่อนี้ นี่ยังเปียกๆอยู่เลยครับเนี่ย ยังชื้นๆอยู่เลย อ่ะหกล้อดำก็มาแล้ว ตักไปเลยนะฮะ อะไรก็ตักเข้าไปผสมผสมก็เอาไปฮะ แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าเอาขุมทรัพย์ผมไปนะ เก็บเอาไว้ฮะ ไม่มีคนสั่งผมก็จะเอากลับไปเก็บไว้บ้านขุมทรัพย์ครับ อ่ะถอยมาถอยมา โอ้ อาจารย์ทุยไม่ได้ย่ำให้เลย จะออกตัวไหวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราคอยมาติดตามชม นาดินก็ เอากองไว้นี่นะฮะแล้วแต่คุณจะสั่งฮะอยากได้แบบไหน อืม บ่อลูกนี้ความลึกก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเมตรครับ ห้าถึงหกเมตร อ่ะ โหหน้าแม็กเราจะดันได้เปล่าแต่ถ้าผสมไปอย่างนี้ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเอาแต่ดินเปียกไปก็ เหนื่อยหน่อยฮะ คุณขับรถไถก็จะเหนื่อยหน่อย นี่เราเอาผสมไปเลย มีหนูหรือเปล่า ช่วงนี้บ้านผมกำลังหาหนูกันเยอะฮะ ไม่ใช่หนูปากแดงนะ หนูนานี่นะฮะ ผมสูบน้ำไปแล้วแปลกนะปลาไม่ค่อยมีฮะแต่กุ้งเยอะจริงๆ กุ้งฝอยฮะ ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะถ้ากุ้งแม่น้ำนี่ก็โอ้โหสบายเลย กุ้งฝอยฮะเยอะจริงๆ ทีมงานหกล้อดั้มผมตอนเย็นนี่ อ่ะดูก่อนดูออกตัวก่อน ไหวเปล่า เอ๊บเอ๊บโอ้โหเกือบจะไม่ไหวลื่นลื่นลื่น ทีมงานหกล้อผมกลับไปบ้านครับ กลับไปเอาที่ดักกุ้งมาเลยนะ ห้าหกอันเลยฮะ เอามาใส่เหยื่อ โอ้โหตื่นเช้ามาฮะเต็มเลย เยอะจริงๆฮะเนี่ย กุ้งฝอยในบ่อน้ำเนี่ยแต่ปลานี่ไม่ต้องไปพูดถึง มีไม่กี่ตัวหรอกที่จับได้ นี่ อาจารย์ทุยแล้วก็หวังดีนะ คัดหน้าดินเอาไว้ฮะ สำหรับผมนะมีประโยชน์มากอย่า ตักทิ้งอย่าตักขว้างครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่สวยหรอก อย่ารอให้มันแห้งดีๆก่อนเถอะ หน้าดินชัดๆนี่แหละแต่ตอนนี้มันเปียกเฉยๆ ขายได้หมดนะฮะ เก็บเอาไว้ แต่มันแค่เสียตรงที่ว่าใช้เวลาสักหน่อยให้มันแห้งฮะ นี่ อันนี้มันเปียกเกินไปครับ เดี๋ยวรถไถจะดันไม่ได้อาจารย์ทุยก็เลยตักเอามาตากแดดไว้ก่อน เอาตัวที่พอมันดันได้ฮะ อ้าวถอยมา อ่ะ หัวหน้าแจ็คเริ่มเอาที่ดักกุ้ง โยนใส่ไปอีกแล้ว ดูฮะนะ เยอะจริงๆนะนี่ หัวหน้าแจ็คกำลังจะเอา นี่นะฮะมันเป็นที่ดักกุ้งครับนั่นแหละใส่เสื้อสีดำๆนะ ไม่มีพุ่งเยอะ ยังคงไปได้อีก หลายวันครับ ไอ้บ่อลูกนี้ดินยังเหลืออีกเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทั้งหมดกี่รอบกว่าจะเสร็จแต่นี่เพิ่งเป็นเปิดฤดูกาล คงจะทันอยู่ครับคงจะเซ็นซันคงจะเสร็จทันก่อนหน้าฝนอยู่แล้วครับ อ่ะเจ้าการยาวเดินไปตักขุมทรัพย์อีกแล้วครับ มีคนสั่ง เนี่ยฮะ <laughs> มันแล้วแต่ เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะฮะ นี่เดินไปแล้ว ไปเอาแล้ว เปลี่ยนเป็นเอาขุมทรัพย์แล้ว นี่ฮะ อยากได้หน้าดินก็ กองไว้ให้ทางนี้แล้ว อยากได้ลูกรังก็ อยู่ตรงนู้นฮะ อยากได้ดินแบบไม่เลือกก็ยืนตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขุมทรัพย์เดี๋ยวเจ้าการยาวไปตักขุมทรัพย์ก่อนครับ ลูกรังที่นี่สวยฮะเม็ดเล็กๆดีสวยฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ